สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะ พามา ชมแปลง ปลูกผักกินในบ้านย่อมๆนะครับ ก็ตอนนี้เป็น ผักกาดเขียว นะครับ ก็อันนี้ฤดูหนาวปี666เนาะ ก็ กำลังเขียว นะครับอันเนี้ย กำลัง แตกหน่อแตกเบี้ยมาเพียบเลย เอ๊ะ นี่ท่านผู้ชมดูนี่ มะม่วง ครับอันนี้มะม่วง นอกฤดูเอ้ย มะม่วง คล้ายมะม่วงป่าแหละแต่ผมได้มาจากปากพนังนะเป็นมะม่วงมาจากทางใต้ ก็ติดดอกติดลูกให้กินเป็นประจำนะครับ ลูกแค่นี้แหละเนื้อ เล็ก แต่กินแบบกินเมี่ยงทำไปกินพวกเมี่ยงอร่อยอร่อย เห็นแล้วแซ่บ อันนี้อีกหนึ่งต้นครับท่านผู้ชมนี่กล้วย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 ซึ่ง กล้วยอะไรไม่รู้ ข้างๆมี มะกอก นะครับไม่ใช่กอกไม่ใช่มะกอกส้มตำนะครับมะกอกเอามากินกับพริกเกลือนี่แหละโอ้โหข้างล่างมีอะไรเอาขนุน มีขนุนครับ ใต้กอขนุนก็เป็น พวกเศษใบไม้เลยเนาะมา ทิ้งๆกองๆรวมไว้ครับผม นี่มะม่วงเรานะครับ เราไม่มีเขียวเสวยก็เป็นมะม่วงลูกเล็กนี่แหละ กินกับพริกเกลือ แซ่บนักแหละ อันนี้ก็พวก ผักสวนครัวเนาะอยู่ในบ้านปลูกเอาไว้บ้างอันนี้นี่ อันนี้ก็จิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะผักโขมไทยเรา ผักชีฝรั่ง เรามาอัปเดตกันนะครับตัวนี้ทุเรียนอันนี้เป็น มูซันคิงนะครับโตขึ้นมาก็ ยอดเป็นก้านธูปก็พยายามเลี้ยงมาเรื่อยๆครับทางฝั่งนี้ เป็นทุเรียนบ้านทุเรียนพื้นบ้านนะครับก็ปลูกสูงลิบเลยครับตอนนี้ สูงมากกว่า2 เมตรแล้วผมก็ทำการ เสียบยอด เสียบข้างเนาะเดี๋ยวไปดูติดไหมติดไหมติดไหม ไปดูเสียบข้างให้ติดไหม อ้าวเสียบข้างนะครับอันนี้แผลแรก เริ่มติดไม่ติดนะฮะอันเนี้ย เป็นสี น้ำตาลนี้แสดงไม่ติดครับ เดี๋ยวดูอีกฝั่งสิ ฝั่งนี้ก็ไม่ติดครับผมเสียบไป2กิ่งอันนี้1นี่แล้วก็ฝั่งนี้ครับผม อันนี้เสียบอะไรมี กบทองคำนน เสียบตาบนเนาะแล้วก็หมอนทองเสียบตาล่าง ตาบนน่าจะเป็นตัวนี้ครับกบนน ตาล่างฝั่งนี้ ครับ เป็นหมอนทองไม่ติด มาดูอีกต้นหนึ่ง โอ้โหนี่ก็ไม่ติดตาดำปีเลย ตาดำอย่างเงี้ยไม่ติดครับผม ก็หมอนตาล่างหมอนอันเนี้ย ฝั่งตัวบนนี้ อยู่ด้านเนี้ยครับเป็น หนามดำครับหนามดำ ครับผมอันนี้ไม่ติด อ้าวเรามาอัปเดตอันนี้กันดีกว่า ต้น อะไรวะ จำไม่ได้ ต้นอะไรวะ เอาจำได้แล้วอันนี้คือต้นคีเปล่2 ปีกว่าครับประมาณ2 ปี สูงมากกว่า2 เมตรแล้วครับผมตอนนี้ยอดคีเปล ครับเรามี2ต้นเนาะอันนี้สูงเติบโตดีครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งอยู่ที่สวนที่เขาชะเมาครับก็ เติบโตครึ่งหนึ่งของตัวนี้แต่ตัวเนี้ย พุ่งทะยานดีมาก ครับนี่คือต้นคีเปล่อายุ น่าจะ2 แตะ2 ปีแล้วมั้งที่ผมปลูกต้นนี้ครับ อันนี้ก็ข้างๆก็เป็นทุเรียนสุดยอดมาดูต้นทุเรียนอีกต้นหนึ่ง อันนี้ตา ปลูกเม็ดทุเรียนเม็ดนะครับ มีเต่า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 ทอง ไป ครับอันเนี้ยกำลังแตกยอด ถ้าแตกยอดแล้วแสดงว่าตาเดินรากเดินอันนี้ครับก็แตกยอดอ่อน จะเห็นว่าเนี่ยแห้งเลย ต้องหาป้องกันเพลี้ยไฟกินยอดอ่อนแน่ๆเลย นี่ก็แตกยอดแต่ก็เงียบนะครับ อ้าวมาดูต้นนี้ที่ติดเสียบตาข้างไว้อยู่ ว้าว เนี่ยครับยังเป็นสีเขียวอยู่ ผมเสียบตั้งแต่วันที่ 26 ธันวา 2565 นะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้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  ไอ้นี่ติดไหมเนาะเนี่ย ก็ถ้าติดก็เอานะครับแต่ตานี้ยังเขียวยังสดอยู่ครับผมส่วนอันนี้ยังเขียวแต่ก็ดูอาการเหมือนจะแห้งๆนะครับตา ล่าง คืออันนี้ หมอน ตาบนคืออันนี้ หนามดำ ติดหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ก็ร่องรอยเมื่อผมทาไปเมื่อ 3-4 เดือนที่แล้วไม่ติดครับผม ก็โคนของทุเรียนเม็ดนะครับ ก็ โตโตครับโตโต เท่าโป้แต่ก่อนเพาะเม็ดครับต้นเล็กๆเนี่ยโอเคทะยานขึ้นพรวดเลย ไม่ติดไม่เป็นไร อันนี้คืออัปเดต ผมมาอัปเดตเรื่องคีเปรนะครับคีเปรก็โตขึ้นมาเรื่อยๆ น่าจะเข้า2 ปีแล้วล่ะ สวัสดีครับ